สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องไปสิพาเข้าป่าหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้มาแกงข้างสวนพี่น้องหน่อไม้ข้างสวน
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้อิหยัง แม่พี่น้องเอ้ยนอน พี่น้องเอ้ย แม่พี่น้อง หน่อไม้ขึ้น ปาดพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ พ่อแม่พี่น้อง ขึ้นไล่ไส้อยู่พุ่นน่ะ หน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้เด้อนี่เด้อพ่อแม่ เรียงกันไล่ไส้ เบิ่งแม่พี่น้อง หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้เรียงกันลายใส่ น้องเอ้ย สิหักเป็นแนวใด หักแนวใดพี่น้อง เนี่ยหน่อไม้เรียงกันลาย ขอหน่อไม้ จังใด จังใดพี่น้องเอ้ย หน่อไม้หน่อไม้พี่น้อง หักหน่อไม้ข้างสวนพี่น้องไอ้สีดาตัดหญ้า บ่ให้มานำ ไอ้สีดาตัดหญ้าพี่น้อง พี่น้องทั้งเทิงก่อน นอนนี่ก่อน หน่อไม้ไปต้ม ป่นกินกับป่นพี่น้อง หาหน่อไม้มาแกงเที่ยงพี่น้อง หาหน่อไม้ข้างสวน
อันนี้ ของข่อยหามาอยู่ข้างสวนพี่น้องว่าสิแกง
Reifenhändler, die heute aufhaben.
ว่าสิแกงปอกแล้วสิแกง ไอ้สีดาเราไปหามาของเราเราก็ไปหามาเราไปได้มาจากบ้านหมู่เราเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งของไอ้สีดาได้หลายปานใดไปเบิ่งนำกัน เราได้หยังมาแหน่
เทลง Wohin?
Ja, hier, wo du arbeitest. Oder falsch?
พี่น้อง หน่อไม้มื้อนี้งามๆบ่ไปสองสามมื้อก็ยาวละ
ไอ้สีดาได้มาหลายอยู่เด้อพี่น้องมามาปอกบาดมาเบิ่งปอกหน่อไม้
ปอกหน่อไม้เด้อพี่น้อง นั่นจังแกะ ซอกออกแบบนี้มันแกะง่าย มันสิคำก่อน มันสิคำก่อนมันบ่แล้วก็ไปแกะในบ้านพี่น้อง ซ่อมออกก่อน แกะในบ้านก็ขยะหลาย แกะอยู่สวนก็ได้ทิ้งขยะเป็นผัก แกะบ่แล้วก็สิไป ไปซ่อม ซ่อมในบ้าน อยู่สวนค่ำมายุงกัดพี่น้อง ป่านี่หน่อน้อยมันแห้ง ฝนบ่ตก ถ้าฝนตกมาอาทิตย์นี้พี่น้องแหมมันมันสิหลายคัก ฝนกำลังออก ออกแล้วสิลวกแพ็ค แพ็คใส่ช่องฟรีซไว้พี่น้อง ยามนั้นก็เอาออกมา เคี่ยนมาซุบมาแกงมาต้ม มาทุบเป๊ะๆแกงโลด กินกับป่นกับแจ่ว ก็เอาออกมาโลด หมู่เพิ่นว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มให้กินแหน่ว่าซั่น เดี๋ยวให้มันอั่น ให้มันใกล้อั่นสิหมดก่อนให้มันขึ้นหน่อยาวๆจั่งสิไปเก็บมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มให้หมู่ เจ้าของกินบ่ได้พี่น้องหน่อไม้ส้มแพ้ กินละ กิน ช่วงนี้แพ้หลาย กะลำซะก่อน หน่อไม้กำลังเกิดหน่อไม้กำลังเกิดข้อยสิไปเมืองไทยแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดข้อยสิมาเสียดายป่าหน่อไม้ ผู้ใดสิไปเก็บหน่อไม้มาไว้ให้ข้อย กลับมามันก็สิเป็นลำหมดแล้วเนาะ กลับมามันก็สิแก่ ช่วงนั้นกำลังพอดีอ่อนๆ ยาวพี่น้องนอนนอนสั่นมันจะไปต้ม ค่ำแล้ว ไอ้สีดาอยากเข้าเมื่อล่ะ ไปเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวเบิ่งโทรทัศน์ สองทุ่มยังบ่ทันมืดพี่น้อง ไอ้สีดาขึ้นฮอดโทรทัศน์แล้ว อันซุ่มนี่ซุ่มหนอหน่อยจะไปต้ม ต้มหมดหนอ ต้มหมดหนอมันมันแซ่บต่างกันเด้อพี่น้องเด้อต้มต้มหมดหนอมันสิหอม อันนี้ก็สิไปลวก ไปลวกเคี่ยนไป Moment. Ja, einfach nur durchgekocht, ja? เอิ้นแล้วพี่น้องก็สิแล้ววัน บอกว่าซั่นเสียก่อนซุ่มนั่นก็สิไปต้มต้มหมดหนอ หน่อยมันไปเคี่ยนเนาะ นี่พี่น้อง หน่อบักใหญ่ มันขึ้นสูง ขึ้นยาวบ่ได้ไปพี่น้องสีดาบ่พาไป สีดาบ่พาไปมันเข้าป่า มันอยู่ไกล ไปบ่ได้ถ้าบ่มีผู้พาไป แล้วแล้ว แล้วแล้วอันนี้ก็สิหอบใส่ถุงไปคอนนอสันมันนี่พี่น้อง เอา พ้อกันพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สิหอบใส่ใส่ถุงแล้วก็ไปคอน ไปส่อมอยู่ในบ้านสิดามายืนถ่านี่แหละพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ ต้มบ่ดนเด้อพี่น้องเด้อ ลวกลวก กาว่าฟดขึ้นแล้วก็ ตักไปใส่น้ำเย็น น้ำเย็นซาวออกแล้วก็ไปแพ็ค แพ็คใส่ถุงพี่น้อง